ท่านไม่ได้เจ็บฟรีนะ อัลลอฮ์ทดสอบและอัลลอฮ์กำลังอภัยให้ถ้าเกิดไม่บ่นไม่ด่าไม่ใช่แบบโอ้โหเจอการทดสอบก็บ่นเจอการทดสอบก็ด่าอย่างนั้นเนี่ยบังอุมัรต้องพูดความจริงว่าเจ็บฟรีครับ ถ้าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยซึ่งเป็นแนวคิดแบบที่อัลลอฮ์อยากให้เราเป็นนะคือการมองเห็นอะไรก็มองเห็นความสวยงามที่อยู่ในนั้นเนี่ยผมขอเป็นบังอุมัรโลกสวยครับแต่คำว่าโลกสวยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการมองโลกอย่างบิดเบี้ยวไม่ได้อยู่ในจินตนาการเรารับรู้ได้ว่าโลกใบนี้คือการทดสอบจากอัลลอฮ์แต่ความเป็นชาวโลกสวยที่ผมนิยามถึงคือแม้ว่าเราจะเจอสิ่งที่เราเนี่ยไม่ชอบเราจะเจอสถานการณ์กับสิ่งที่เราเองไม่พึงพอใจเนี่ยแต่เราจะมองเห็นความเป็นรอห์มะห์ที่อยู่ในปัญหานั้นๆเราจะมองเห็นความดีงามที่เกิดจากอุปสรรคขวากหนามนั้นๆเราจะมองเห็นสิ่งสวยงามซึ่งอยู่ในความไม่พออกไม่พอใจกับสิ่งที่เราเจอเราจะเปลี่ยนจากความไม่ชอบกลายเป็นเห็นคุณค่าในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาพอได้เรียนรู้อิสลามไปเรื่อยๆก็ได้เกิดการรับรู้ว่าอัลลอฮ์ไม่เคยทดสอบบ่าวคนใดโดยที่ไม่มีของขวัญติดมาให้ด้วยทุกการทดสอบอัลลอฮ์จะมีของขวัญให้มาเสมอขึ้นอยู่กับเราจะเห็นไหมแม้กระทั่งคุณผู้ชมเป็นสุภาพสตรีเป็นคุณแม่บ้านเย็บผ้าซ่อมแซมปะชุนเสื้อผ้าให้กับคนในบ้านเข็มเกิดทิ่มนิ้วขึ้นมาหลักการศาสนาบอกว่าพี่น้องที่เป็นภรรยาท่านเนี้ยท่านไม่ได้เจ็บฟรีนะอัลลอฮ์ทดสอบและอัลลอฮ์กำลังอภัยให้ถ้าเกิดไม่บ่นไม่ด่าไม่ใช่แบบโอ้โหเจอการทดสอบก็บ่นเจอการทดสอบก็ด่าอย่างนั้นเนี่ยบังอุมัรต้องพูดความจริงว่าเจ็บฟรีครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่บ่นนะแม้แต่เข็มทิ่มนะหรือคุณผู้ชมผมเนี่ยชอบไปเดินในป่าอย่างเงี้ยนะมีป่าผมก็ชอบเข้าไปเดินนะบางทีก็อาจจะต้องลุยต้นไม้แล้วเจอหนามทิ่มหนามตำอย่างเงี้ยหลักการอิสลามบอกว่าท่านไม่ได้เจ็บเปล่าไม่มีใครเจ็บฟรีถ้าหากว่าเราเนี่ยอดทนนะทำหน้าที่คือมีอุปกรณ์ทำแผลก็ทำแผลเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดนะเอาพลาสเตอร์มาแปะนะถ้าท่านดำรงหน้าที่ของตัวเองและอดทนเพื่ออัลลอฮ์ท่านรู้ไหมจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เนี่ยดุจใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นเลยนะผมใช้คำว่าเป็นการปลดบาปบางท่านบอกเป็นการลดบาปหรือเปล่าบางอุมัรก็อัลลอฮ์บอกว่าเหมือนกับใบไม้หล่นร่วงลงมาจากต้นไม่ใช่การลดแต่คือการปลดดังนั้นคุณผู้ชมครับพี่น้องที่รักครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลาทรงเมตตาพวกเรามากจริงๆนะในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ในขณะเนี้ยพี่น้องรู้ไหมการคุยเรื่องของอัลลอฮ์นี่นะอัลลอฮ์เนี่ยจะให้มาลาอิกะฮ์ถึง เจ็ดหมื่น ท่านเนี่ยห้อมล้อมระหว่างเราแล้วขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้กับเราจึงไม่แปลกที่ความสุขเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรามาเจอกัน